สวัสดีค่ะ ชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by chaya ค่ะ คลิปนี้มาชวนทำบัตเตอร์เค้กค่ะ สูตรบัตเตอร์เค้กรสส้ม สูตรบัตเตอร์เค้กเนื้อนุ่ม ไม่ใส่สารเสริม ทำทานเองได้ง่ายๆที่บ้านค่ะ วิธีการทำไม่ยุ่งยาก คลิปนี้จะมาบอกวิธีทำอย่างละเอียด เราไปดูวิธีทำกันเลย ขั้นตอนแรกจะจะมาขูดผิวส้มก่อนค่ะ จะใช้เป็นส้มนาเวล เพื่อนๆจะใช้ส้มยี่ห้ออื่นก็ได้ ใช้ส้มหนึ่งลูกค่ะ ขูดผิวเสร็จแล้วก็พักผิวส้มไว้ก่อน ต่อไปเราก็มาคั้นน้ำส้มกัน ส้มที่ขูดผิวแล้วจะนำมาผ่าครึ่ง แล้วก็นำไปคั้นเอาแต่น้ำส้ม เราจะใช้น้ำส้ม ห้าสิบ กรัมค่ะ ได้น้ำส้มแล้วก็พักไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปเรามาเตรียมพิมพ์เค้กค่ะ จะใช้เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยม ขนาด เจ็ดคูณเจ็ดคูณสอง นิ้ว ทาเนยหรือน้ำมันที่ก้นพิมพ์และด้านข้างให้ทั่ว จากนั้นโรยด้วยแป้งเค้ก โรยด้วยแป้งเค้กให้ทั่วแล้วก็เคาะแป้งส่วนเกินออก วิธีนี้จะช่วยให้เค้กไม่ติดกับพิมพ์ค่ะ เสร็จแล้วก็ไปเตรียมแป้งกันต่อ ส่วนผสมก็จะมีแป้งเค้ก นมผงสำหรับเบเกอรี่ แล้วก็ผงฟู ผสมแป้งรวมกัน เราก็นำไปร่อน โดยแจ็คจะร่อนแป้งสองรอบ เพื่อให้ได้แป้งที่โปร่งเบา เนื้อเค้กจะได้เนียนละเอียด ร่อนแป้งจนหมดผงแป้งแล้วก็พักแป้งไว้ก่อน ต่อไปเรามาเริ่มตีส่วนผสมกัน ก็จะมีเนย จะใช้เป็นเนยเค็มค่ะ เป็นเนยอุณหภูมิห้อง หั่นเป็นชิ้นเล็กจะได้ตีได้ง่ายค่ะ เปิดสปีดความเร็วกลาง ตีเนยให้อ่อนนุ่มและกระจายตัว เมื่อเนยอ่อนนุ่มและกระจายตัวดีแล้วก็หยุดเครื่องและก็ปาดชามผสม ต่อไปเราก็จะใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไป จะใช้เป็นเนยเค็ม ใส่เกลือแค่หนึ่งส่วนแปด ถ้าเพื่อนๆใช้เนยจืดแนะนำให้ใส่หนึ่งส่วนสองช้อนชา เปิดสปีดความเร็วกลาง ตีเนยกับน้ำตาลให้เข้ากัน จนขึ้นฟูเล็กน้อย และมีสีอ่อนลง จากนั้นก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสม ต่อไปเราจะใส่ไข่ จะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สอง จำนวนสามฟอง โดยตอกไข่ใส่ลงไปทีละหนึ่งฟอง แล้วก็เปิดสปีดความเร็วกลาง ตีส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดี ก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสม ต่อไปก็ใส่ไข่ฟองที่สอง ทำเหมือนเดิม เปิดสปีดความเร็วกลาง ตีส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสม เสร็จแล้วต่อไปเราจะใส่ไข่ฟองสุดท้าย ในขั้นตอนนี้จะใส่กลิ่นวานิลาลงไป หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา หรือเพื่อนๆจะใส่กลิ่นส้มลงไปก็ได้ ใส่ไข่และกลิ่นวานิลาลงไป แล้วก็เปิดสปีดความเร็วกลาง ตีส่วนผสมให้เข้ากันจนเข้ากันดี เมื่อเข้ากันดีก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสม ต่อไปเราจะใส่แป้งที่เราร่อนไว้สลับกับน้ำส้มที่เราคั้นไว้ในขั้นตอนแรก เริ่มจากการใส่แป้งลงไปก่อนหนึ่งส่วน แล้วก็ใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อคนจนเข้ากันดี ต่อไปแจ็คก็จะใส่น้ำส้ม น้ำส้มที่เตรียมไว้ ห้าสิบ กรัม ใส่ลงไปครึ่งหนึ่งก่อน จากนั้นเปิดสปีดความเร็วกลาง ตีส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดี ก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสม ต่อไปก็จะใส่แป้งครั้งที่สอง เสร็จแล้วก็ใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อคนจนเข้ากันดี ต่อไปก็ใส่น้ำส้มที่เหลือลงไปได้ทั้งหมด ใส่น้ำส้มลงไปแล้วก็เปิดสปีดความเร็วกลาง ตีส่วนผสมให้เข้ากันจนเข้ากันดี จากนั้นก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสม ต่อไปเราก็จะใส่แป้งที่เหลือลงไปทั้งหมด แล้วก็ใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากัน คนส่วนผสมจนเข้ากันดี ต่อไปเราก็จะใส่ผิวส้มที่เราขูดไว้ในขั้นตอนแรก ผิวส้มที่ขูดไว้หนึ่งลูกจะใส่ลงไปทั้งหมดเลย เมื่อใส่ผิวส้มลงไปทั้งหมดแล้ว แจ็คก็เปิดสปีดความเร็วต่ำ ตีส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดี ก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสม เมื่อเห็นว่าส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว ก็นำไปใส่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ เทส่วนผสมลงไปได้ทั้งหมดเลย เกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วพิมพ์ แล้วก็อย่าลืมเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศก่อนนำเข้าอบ จากนั้นก็นำเข้าอบได้เลย อบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า นาที เมื่อเค้กสุกแล้วก็นำออกจากเตา เช็คสุกด้วยการใช้ไม้สะอาดจิ้มลงไป ถ้าไม่มีเศษเค้กจะแฉะติดออกมาก็คือสุกแล้วค่ะ จากนั้นก็พักเค้กไว้ให้เย็น ถ้าจะให้เค้กนุ่มฉ่ำยิ่งกว่าเดิม แนะนำให้นำไปแช่ตู้เย็นโดยการแรปด้วยพลาสติกแรปถนอมอาหาร บัตเตอร์เค้กหรือเค้กเนยสด บัตเตอร์เค้กรสส้ม สูตรนี้เนื้อนุ่มฉ่ำ รสชาติหวานน้อย หอมอร่อย น่าทานมากๆ ใครที่ชอบทานบัตเตอร์เค้กหรือเค้กเนยสด ห้ามพลาดเมนูนี้เด็ดขาด ลองทำดูนะคะ ได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ